รถสีไม่แรง แต่ข้างในแรงมาก
ALPHARD VELFIRE รถตู้สไตล์ทรงสปอร์ต ดีไซน์โฉบเฉี่ยวขับไปท่องเที่ยวได้ตลอด หากใครมีรถหรือว่ากำลังอยากจะออกก็โตว่าของเรามีอะไรอยากจะบอก ALPHARD VELFIRE มีห้องโดยสารขนาดกว้างนับดูรวมรวมมีมากถึงเจ็ดที่นั่งจะขับขึ้นเหนือล่องใต้
รถสีไม่แรง แต่ข้างในแรงมาก วันนี้ครับจะพาไปชมนะครับ การอัปเกรดเบาะภายในนะครับผมซึ่งปกติเป็นเบาะธรรมดานะครับ แต่วันนี้เราจะมาอัปเกรดนะครับ ให้สีมันร้อนแรงนะครับผมสวยงามไม่เหมือนใครนะครับ
หรือรถยนต์ใครที่ใช้นานๆแล้วมีอาการโคม่าเรียนเชิญกันเลยนะครับที่สำนักแต่งก็โตว่าช่วงล่างเช็คดูเรามีอะไร
ตอนนี้ช่างเราก็ กำลังอัปเกรดภายในอยู่นะครับ ก็คือปกติจะเป็นสีดำนะครับ นี่เป็น สีส้มเลยนะครับผมอัปเกรดตัดดำกับส้มนะครับ เพิ่มความร้อนแรงนะครับผมจ้าบเลยนะครับ สีตัวนี้จ้าบมาก นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ค่อยมาเก็บรายละเอียดตอนจบอีกทีหนึ่งอันนี้มาให้ดูภายใน
แปลงหน้ากันได้ตามชอบตามฝันครบวงจรALPHARD VELFIREกับของที่คุณตามหาจะเสริมที่พักเท้าหรือโต๊ะไว้ใช้เพื่อทำงานอัปเกรดช่วงล่างให้ถึกขึ้นและทนทานหรือรถยนต์ใครที่ใช้นานๆแล้วมีอาการโคม่าเดิน
รับรองนะครับผมถ้าคุณติดตัวเบาะตัวนี้ไปนะครับ คุณจะได้ความสดใสที่มากกว่าเดิมครับผม ยังไงใครที่ชอบ ความที่ไม่เหมือนใครนะครับ ที่มีความแตกต่างนะครับ สามารถปรึกษาได้เลยครับ ที่สำนักแต่งก็ตว่าครับ เราตอบโจทย์ทุกความฝันเรื่องของการแต่งรถ
เราไม่ได้มีแต่ของแต่งแต่เรายังรับซ่อมแก้ช่างที่อื่นเป็นไงไม่รู้แต่ช่างของเราคล่องแน่
สำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หรือกดหัวใจนะครับผม
ครับจะเพิ่มกระจกมุมอับหรือ ambient light ใช้ประดับเรารับทำจนหมดจนนามของเรานั้นกลายเป็นที่ประจักษ์ALPHARD VELFIRE ตอนที่ก็โตว่าเพราะว่าคืองานที่เราถนัดเยี่ย
GOTTOWA ยินดีให้บริการ